สวัสดีครับ เพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนทุกท่าน ก็พบกันเช่นเคยสำหรับการไปส่องหุ้นที่น่าสนใจ เราไปต่อกับคลิปวิดีโอในส่วนที่เหลือนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหุ้น ห้า หุ้น ได้แก่ ZIGA DPAINT WHA CH และหุ้น NAT ไปต่อกันเลยนะครับ หุ้น ZIGA ZIGA Innovation พี ซี แอล หุ้น ZIGA กำลังมีข่าว เกี่ยวกับการทำธุรกิจที่โปร่งใส ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล โดย ZIGA ย้ำว่า ไม่มีนโยบายในการลงทุนด้านธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเพิ่มเติม แต่ยังขุดบิตคอยน์จากเครื่องที่ซื้อมาต่อไป และมุ่งทำธุรกิจหลัก ขายท่อร้อยสายไฟ และท่อเหล็กโครงสร้าง ด้วยความโปร่งใสยึดมั่นหลักธรรมาภิบาล เตือนจะดำเนินการทางกฎหมายกับข่าวเท็จ ซึ่งสร้างความสับสน ภาพกราฟหุ้น ZIGA ใน Time Frame Day นะครับ ZIGA ลงมาปรับฐานต่ำสุด ก่อนที่จะประกาศงบการเงินไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นอยู่ที่บริเวณ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สองแล้ว ราคาหุ้นพุ่งกลับตัว ทำทรง V-shape ขึ้นไปทำราคาสูงสุดบริเวณ สองบาทสามสิบห้า สตางค์ จากนั้นก็ย่อตัวลงมา ผ่านช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบออกมาไม่ค่อยดีนะครับ ถอยรูดลงมาแบบยาวๆ หลุดแนวรับสำคัญ ร่วงลงมาทำโลต่ำสุดที่ราคา เก้าสิบแปด สตางค์ กลายเป็นหุ้นต่ำบาทไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำราคาไซด์เวย์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทสอง สตางค์ ZIGA พยายามจะดันตัวขึ้น โดยแนวต้านกรอบด้านบนอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ แนวรับในกรอบด้านล่างอยู่ที่ เก้าสิบแปด สตางค์ ถ้าจะเล่นเทรดเก็งกำไร ZIGA ต้องผ่านแนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ขึ้นไปให้ได้ แล้วก็อย่าหลุดแนวรับสำคัญที่ เก้าสิบแปด สตางค์ ถ้าจะเล่นให้ปลอดภัย ไปรอซื้อที่ breakout ครับ ไปซื้อหุ้นเมื่อ ZIGA ขึ้นไปจ่อแนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ ถ้าซื้อแล้วหุ้นพุ่งทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ ก็ถือต่อไป โดยมีแนวต้านแรกด้านบน อยู่ที่บริเวณ หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ก็คงต้องใช้เวลาอีกนาน กว่าจะไปถึงแนวต้านนี้ ถ้าผ่านไปได้ แนวต้านต่อไปก็อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์ ก็อย่าเพิ่งไปมองแนวต้านครับ มองกรอบราคาที่เป็นปัจจุบัน ต้องผ่าน หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ขึ้นไปให้ได้ซะก่อน แล้วก็อย่าหลุด เก้าสิบแปด สตางค์ ถ้าหลุด เก้าสิบแปด สตางค์ stop loss ออกไปก่อนเลยนะครับ หุ้น ZIGA จะกลับเป็นขาลง แล้วก็จะลงไปทำราคา new low หุ้นตัวถัดไปหุ้น DPAINT Delta Paint พี ซี แอล หุ้น DPAINT ก็เป็นหุ้นที่มีปัญหาในช่วงการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นเปิดแก็บกระโดดลงมาสองแก็บเลยนะครับ ในช่วงนี้มีข่าว ข่าวล่าสุดก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตระกูลตั้งคารวคุณ โดยกลต.กล่าวโทษผู้กระทำความผิด ยี่สิบเก้า ราย ซึ่งปรากฏชื่อของละออตั้งคารวคุณ และวิไลตั้งคารวคุณ ร่วมอยู่ด้วย กรณีการสร้างราคา และหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น บริษัทสีเดลต้าจำกัดมหาชน หรือหุ้นดีเพน ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันแรกของการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ โดยมีพฤติการซื้อขายอย่างต่อเนื่อง ทั้งในช่วงก่อนเปิดตลาดภาคเช้า และในระหว่างวัน ส่งผลให้หุ้นดีเพนเปิดทำการซื้อขายที่ราคา ยี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ ซึ่งเป็นราคาสูงสุดของวัน หรือคิดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เสนอขาย ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก หรือ ไอ พี โอ ทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคา หรือปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ และมุ่งหมายให้ราคา หรือปริมาณการซื้อขายหุ้น ดีเพน ผิดไปจากสภาพปกติของตลาด หลังจากกลต.กล่าวโทษไปแล้ว ราคาหุ้นร่วงลงมา ต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ ในช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นก็พยายามเด้ง rebound ขึ้นไปนะครับ จาก หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ เด้งขึ้นไปสูงสุดบริเวณ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ แต่ไม่นานก็ไหลลง ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นยังยืนเหนือเส้น แนวรับ หนึ่งบาทหนึ่ง สตางค์ แต่หลังจากนั้นราคาก็ร่วงลงมาต่ำสุดที่ หกสิบแปด สตางค์ ในช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นก็ rebound ขึ้นไปอีก พุ่งทะลุแนวต้าน หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ แต่ยืนไม่อยู่ แล้วค่อยๆไหลร่วงลงมาที่แนวรับ เจ็ดสิบแปด สตางค์ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาการของหุ้นดีเพนก็ไม่ดีขึ้น ในช่วงกลางเดือนมีนาคม ราคาร่วงลงมา แต่ก็ยังไม่หลุดราคา หกสิบแปด สตางค์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ราคาหุ้นดีเพนเปิดแก็บกระโดดขึ้นไปนะครับ พุ่งทะลุแนวต้านแรกขึ้นไปได้ แต่ก็ยังยืนราคาไม่อยู่ ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่ แปดสิบสอง สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไร ดีเพนต้องผ่านแนวต้าน แปดสิบหก สตางค์ขึ้นไปให้ได้ ถ้าผ่านไปได้แล้วสามารถยืนอยู่ได้ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทหนึ่ง สตางค์ และแนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุผ่าน หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ขึ้นไปได้ จะเป็นการ confirm กลับขึ้นไปเป็นขาขึ้น สำหรับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ ต้อง stop loss ออกมาก่อนนะครับ บริเวณ gap ด้านล่าง ที่ราคา เจ็ดสิบหก สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงไป แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ หกสิบแปด สตางค์ ถ้าหลุด หกสิบแปด สตางค์ จะกลับลงไปเป็นขาลง ลงไปทำราคา new low เทรดหุ้น DPAINT ค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าจะซื้อควรไปรอซื้อที่ breakout บริเวณราคา แปดสิบหก สตางค์ ถ้าซื้อแล้วหุ้นยังไม่ไป ก็ stop loss ที่ราคา เจ็ดสิบแปด สตางค์ หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ดับเบิลยู เอช เอ Corporation พี ซี แอล หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นกำลังค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ หกบาทยี่สิบ สตางค์ จากนั้นก็มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นก็ย่อตัวลง ย่อลงไปเรื่อยๆ ผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ ห้า บาท ลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นมีเด้ง rebound นิดๆ ช่วงสำคัญของหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ก็อยู่ที่การประกาศงบการเงินไตรมาสที่สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นเปิด gap ร่วงผ่านแนวรับ สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ ร่วงลงมาอย่างรุนแรง ร่วงลงมาหลายวันต่อเนื่องกัน ลงมาทำจุดต่ำสุดที่ สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ ในช่วงต้นเดือนมีนาคม จากนั้นก็เด้ง rebound ขึ้นไปชนแนวต้านที่บริเวณ สามบาทแปดสิบ สตางค์ ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ถอยลงมาพักตัวที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ แล้ว rebound ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปชนแนวต้าน สามบาทแปดสิบ สตางค์ และขยับขึ้นไปอีกนิดที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาหุ้นถอยลงมาอยู่ที่ สามบาทหกสิบหก สตางค์ ใครที่จะเข้าไปเล่นเทรดเก็งกำไรนะครับ ราคาหุ้นต้องผ่านแนวต้านบริเวณ สามบาทแปดสิบ และ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ขึ้นไปให้ได้ ถ้าผ่านไม่ได้ก็มีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ ก็น่าจะใช้แนวรับนี้เป็นแนว stop loss ถ้าหลุด สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ ก็ยังมีแนวรับบริเวณ สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ ถ้าหลุด สามบาทยี่สิบแปด สตางค์ ก็จะมีแนวรับที่ Time Frame Week บริเวณ สองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ใครจะเข้าไปเทรด ใครจะเข้าไปลงทุน ก็ทำแผนให้ดีนะครับ หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ มีกำหนดการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการจ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามเจ็ด บาท ก็คือ สิบสอง สตางค์เศษๆต่อหุ้น ใครสนใจก็วางแผนกันให้ดีนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น ซี เอช จิ้นห้วย พี ซี แอล หุ้น ซี เอช เข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ ธุรกิจเดิมผลิตน้ำปลานะครับ เข้าตลาดแล้วทำราคาเหนือจอง ทำราคาสูงสุดไว้ที่ หกบาทสิบ สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week ราคาหุ้น ซี เอช หลุดแนวรับ ไอ พี โอ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นลงมาพักตัวลึกบริเวณ หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ แต่ในปัจจุบันราคาหุ้นกลับตัวขึ้นไปยืนที่ สองบาทสี่ สตางค์ ใน Time Frame Week นี่ถือว่ากลับตัวแล้ว แท่งเทียนยืนเรียงตัว ห้า แท่งเทียนซ้อน เป็นแท่งเทียนสีเขียวซะด้วย ทรงกราฟสวยงามครับ เรามาดูภาพกราฟใน Time Frame Day ราคาหุ้นหลุด ไอ พี โอ หลุด สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากช่วงนี้มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ราคาหุ้นลงมาลึกเลยนะครับ พักตัวอยู่บริเวณ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ทำราคาไซด์เวย์ออกด้านข้าง โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สองบาทหก สตางค์ ราคาหุ้นหลุด หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ในช่วงปลายเดือนมกราคม ลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ จากนั้นผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทมีกำไรดี ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สองบาทหก สตางค์ แล้วถอยลงมา เมื่อวันศุกร์ราคาหุ้นเปิดที่ สองบาท ขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทสี่ สตางค์ ก็มีหวังขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบน แนวต้านแรกก็อยู่ที่ สองบาทหก สตางค์นี่แหละครับ แนวต้านถัดไปต้องขึ้นไปปิดแก็บด้านบนนี้ โดยมีแนวต้านใหญ่ บริเวณ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ ส่วนแนวรับ แนวรับแรกก็อยู่ที่ สองบาท แนวรับถัดไป หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ แนวรับสุดท้าย หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ หุ้น ซี เอส จิ้นห้วย พี ซี แอล จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ สิบ สตางค์ ก็ถือว่าจ่ายเยอะอยู่นะครับ วางแผนดีๆ มีลุ้นได้ปันผล พร้อมกับส่วนต่างราคา ก็ยังมีเวลาให้วางแผนอีกเดือนกว่าๆนะครับ หุ้นตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ หุ้น เอ็น เอ ที Net Absolute Technologies พี ซี แอล หุ้น Net เข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ หุ้นเปิดราคาเหนือจอง ทำราคาสูงสุดไว้ที่ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week ครับ ลงมาพักฐานต่ำสุด ขยักแรกในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว rebound กลับตัว สวิงขึ้นไป ถอยลงมาพักลึก ปรับฐานครั้งที่สอง ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็อยู่ในช่วงการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สอง จากนั้นสวิงขึ้นไป ทำไฮต่ำลง ผ่านช่วงการประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ผ่านช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงมาพักตัว แตะจุดต่ำสุดที่ สามบาทหกสิบสอง สตางค์ สองสัปดาห์ที่ผ่านมา หุ้น rebound กลับตัวใน Time Frame Week นะครับ แท่งเทียนยืนด้วยแท่งเทียนสีเขียว สอง แท่ง ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ เรามาดูภาพกราฟ เน็ต เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day หุ้นลงมาพักตัวในช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เด้งขึ้นนะครับ ขึ้นไปชนแนวต้าน ไอ พี โอ แล้วก็สามารถผ่านไปได้ ขึ้นไปสูงสุดบริเวณ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็ถอยลงมาพักลึก ผ่านช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สาม ราคาหุ้นอยู่ที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ แล้วก็มาหลุดแนวรับ ลงมาพักลึก ผ่านช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงมาที่ สามบาทหกสิบสอง สตางค์ ในช่วงต้นเดือนมีนาคม จากนั้น rebound ขึ้นไป เมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา สามบาทแปดสิบ สตางค์ เปิดที่แนวต้าน สามบาทแปดสิบ สตางค์พอดี ขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดมีแรงขายลงมา ยืนที่ราคา สามบาทแปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบ สตางค์ กลายเป็นแนวรับ เล่นเทรดเก็งกำไรก็วางแนว stop loss ให้ดีนะครับ ใช้แนว stop loss ต่ำลงมาสักสามช่องก็ได้ ถ้ายังหลุดลงมาก็ลงมารับที่ สามบาทหกสิบสอง สตางค์ ซึ่งเป็นแนวรับสุดท้าย หลุดจากตรงนี้จะลงไปทำนิวโล ส่วนแนวต้านด้านบน แนวต้านแรกอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ แนวต้านถัดไป สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ และแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ ถ้าพ้นตรงนี้ไปได้ จะเป็นการ confirm กลับเป็นขาขึ้น หุ้น เน็ต จะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ สิบสาม สตางค์ ใครอยากได้ปันผล ก็วางแผนให้ดีครับ ยังมีเวลาอีก หนึ่งเดือนเศษๆ ตอนนี้ก็เล่นเก็งกำไรไปก่อน ถ้าวางแผนดี มีลุ้นปันผล พร้อมส่วนต่างราคา ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ